สวัสดีครับ ผมมนัสพงษ์เงินธนงนะฮะหรือกบนะฮะเป็นผู้ช่วยประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ และตอนนี้นะฮะจากที่ผมได้มาเป็นผู้ช่วยประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และได้ใกล้ชิดกับท่านโกจงชำนาญศรีสวัสดิ์ได้มองเห็นครับถึงความตั้งใจของโกจงครับเพื่อที่จะนำนวัตกรรมเป็นหนึ่งใน 4 อย่างที่ท่านประธานสภานะครับได้ดำริบอกว่าจะต้องเติมให้ผู้ประกอบการทางด้านการท่องเที่ยวครับที่ลักษณะคล้ายๆ K-shape K-shape คือขาด้านหนึ่งคนที่มีกำลังมีศักยภาพ ก็จะดำเนินธุรกิจของตัวเองไปได้ แต่คนที่มีความสามารถน้อยลง หรือแทบไม่มีความสามารถเหมือน K ขาล่าง ตรงจุดนี้ครับ แม้กระทั่งการเติมทุนเข้าไปก็ยังยาก การเติมนวัตกรรม การเติมความรู้ และเติมคนเข้าไปในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวยิ่งยากไปใหญ่ครับ และวันนี้สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้นำนวัตกรรมตัวหนึ่งขึ้นมาครับที่เรียกว่า Easy Web Tour Easy Web Tour เป็นเว็บที่จะทำให้การขายของคุณง่ายยิ่งขึ้นครับ ง่ายอย่างไรครับ เพียงแค่ท่านมีเว็บไซต์นี้ขึ้นมานะครับ ท่านก็จะสามารถที่จะประกอบอาชีพได้แล้ว นวัตกรรมตัวนี้นะครับเป็นการรวบรวมเอาสินค้าทางด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจทัวร์รถเช่า โรงแรม ร้านอาหาร และอีกหลากหลายเลยครับ ที่จะสามารถนำมาขายได้ในแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มนี้จะมีคนดูแลให้ มีคนดูแลหลังบ้านให้ อัปเดตให้ เพราะฉะนั้นเว็บไซต์อันนี้จะไม่ตายอย่างแน่นอนครับ